นะผมยอมใจคนตรงกลางนี่แหละ
ผมยอมใจ ใช่ เนี่ยลำบากอย่างเงี้ย
เป็นพิธีกรเนี่ยนะ
แต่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  โอ้ยกองร้อยไหนวะย่ำเท้าไม่พร้อมกันเลย
ก็ถ้าวันหลังจะเปิดเพลงอ่ะบอกเราก็ได้เดี๋ยวเราเปิดจาก
โอ้ ย
YouTube ให้นะมาราชบัลลภเป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะจ๊ะ
ก็นั่นแหละ เอางี้ดีกว่า
เอา iPhone มาแลกว่างั้น
อ๋อขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวนี่คุณแฟนคลับเกาหลีแล้วเนี่ย
แล้วคุณก็ไม่เปลี่ยนวอลเปเปอร์ก่อนขึ้นเวทีมาเจอตั้มอ่ะ
อ่ะ
ห้าคน
ห้าคนใครพูดเก่งสุดในนี้ใครที่จะเล่าเรื่องราวความเป็นมาของชุดนี้ได้
ใช่ ผมขอบคุณคุณก่อนเลยที่คุณไม่ใส่กางเกงสั้นเหมือนอีกสี่ท่าน
คุณนั่นเอง นะครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะอย่าเล่นข้างล่างกันเลย
ชุดนี้เป็นมายังไงครับ โทษ เถอะ ชุดนี้คือชุดทหารอะไรครับ
ชุดนี้คือ ชุด
เอาเสียงธรรมชาติของเราอะค่ะ
เสียงพลทหารไงคุณ
เราธรรมชาติเลยค่ะไม่ได้ในกรมนะ ชุดนี้ชุดทหารอะไรคะ
ชุดนี้ก็คือชุดทหารม้ารักษาพระองค์ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ฟังทันไหมคะ
รักษาพระองค์อ๋อคือเราก็ไม่เคยเห็นสีอะไรแบบนี้อะ อันนี้คือต้องรักษายังไงตรงไหนยังไง
ตำแหน่งพื้นที่
เป็นทหารม้านางเลิ้งค่ะรู้จักไหม
อันนี้จริงปะเนี่ย
ทหารม้านาง
จริง
อันนี้คือทหารมาลังเลยเหรออันนี้จริงจริงจริง
เลิ้ง อ๋อมีม้าจริง
คนละเท่าไหร่เนี่ย
หมายถึงชุดใช่ไหม
1,300
ว้ายเพิ่ม
อย่างน้อยก็มีคนแพ้กว่าเรา
300ได้หมวกสูงนะเว้ย
เออ
1,100ได้เท่านี้ก็ไม่เช่าเหมือนกัน
มีทางเลือก
โธ่อย่างเงี้ยเขาเรียกคนมีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะ
ทำไมครับ
เราต้องโง่ด้วย
ผมมีทางเลือกว่าคุณจะประดับยศตรงนี้หรือจะปาใส่เขาแทน
เราประดับยศ
โอ้โหประดับไปก็รู้ก่อน
คุณคือคนเดียวที่ไม่มีภูเขาน้ำแข็ง
เขาอาจจะมีเอเวอเรสต์อยู่ด้านล่างก็ได้
ฮะ
เอเวอเรสต์ หัวเข่า หัวเข่า
อย่าได้พูดออกมาเดี๋ยวหัวเข่าเขาพังงาด
ไม่หัวเข่าพังงาเป็นยังไง
เดี๋ยวเรา
ประดับตรงไหนดีคือประดับตรงไหนก็กลืนหมดเลยอ่ะ
แต่ผมคิดนานไหมเนี่ยชุดนี้คิดนานไหม
ก็
ผมก็นานแล้วเนาะ
นะ
หมายถึงเราคิดแต่เนาะนาน
คิดนาน นานจริง
ติดเลยดีกว่างั้น
ติดยศให้ก่อน
ตัดสินใจติดที่คนนี้นะฮะเพราะเกรงว่าตรงนั้นเนี่ย ไม่น่าจะติดได้
ชุดเกราะทั้งนั้น
ครับผมอ๋อด้วยความใหญ่ของชุดเหรอฮะ
เขาใหญ่
ภูเขาใหญ่
มาหมดแล้วฮะเหลือขาดฟูจิซังนะครับผม แกะก่อนมาขอบคุณครับ
เหรียญทองนะครับข้างในเป็นช็อกโกแลตแกะกินได้ครับ
ผมชอบเสียงหัวเราะข้างๆมากเลย อ่ะถือไม้ให้ก่อนมา ชุดนี้ ใส่จากบ้านหรือเปล่า
เฮ้ย
ทำไม
พี่
เข็มขัดมันมีแต่เป็นแบบปิดตายปิดตาย ห้อยไว้ได้ไหมห้อยไว้ก่อนห้อยไว้ก่อน ห้อย ยากละ โอ้ตายแล้วเหน็บกับสายนี้ไหม เหน็บกับผู้ไว้ หนีบเก่งไว้เก่งหน้าอกไว้ เอ้ยได้ แล้วคุณต้องมอบโล่ไหม
เดี๋ยวเราไปแงะเอาเนาะใครจะเป็นตัวแทนรับโล่ครับผม
ครับผม
นะครับ
เอาละ
ยินดีด้วยนะครับคุณได้ เฮ้ยนี่เขา2 ปีซ้อนแล้วนะ
จริงไหมเนี่ย
ใช่เขา2 ปีซ้อนแล้ว
รางวัลที่หนึ่งเหรอฮะ
ปีที่แล้วเขาก็ใส่ชุดไทยชนะเลิศ
ชุดไทย
ปีที่แล้วเป็นผู้หญิงอยู่เลย
ปีนี้
เป็นตุ๊ดครับผม
เอ๊ะมาอัปเกรดหรือดาวเกรดนะเนี่ย
ยินดีด้วยครับขอเสียงปรบมือครับผม
ยศตก
อย่าให้เหรียญตกครับ
ให้ balance นิดนึงให้
ทุกคน
balance ให้ balance ทางด้านนี้อีกท่านหนึ่งแล้วกัน
ทางเชิญพลทหารทางนี้อีกคนครับโอเคครับ
นี่เรียกว่าพลทหารได้เหรอ
ทุกคนขยับซ้ายตัวเองครับ ไม่ได้ครับ
ขยับไม่ได้ง่ายเลย
รับถือไว้แน่น
อย่าลืม acting อ๋อ นะครับศอกบังค่ะ ขยับศอกให้นิดนึง อย่าลืมแมวอย่าลืมแมวแมวด้วย แมวแล้ว ได้พี่หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
มาทั้งวัน มันเหนื่อยไง
อ๋อ
ขอบคุณมากนะฮะโอ้โหชุดแน่นเปี้ยกันเลยนะครับ
มองอะไร
คำแมวกันเนาะ
<laughs> ปรบมือ
อึดอัด